สวัสดีค่ะ มาดูวิธีการใช้งานเครื่องกระตุ้นไฟฟ้ารุ่น TENS เจ็ดพัน ที่มี สี่ Channel กันนะคะ เราเปิดเข้ามานะคะก็จะเจอกับแผ่นอิเล็กโทรดค่ะ ซึ่งจะมีให้ สอง แพ็คนะคะ เพราะว่าตัวนี้สามารถใช้ได้มากถึง สี่ Channel นะคะ แล้วก็จะมีสมุดคู่มือเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเราจะเห็นเลยนะคะว่าเขาจะเขียนว่า สี่ Channel นะคะ มี Quick Guide มีสายกระตุ้นนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมดสี่สายเลย นี่นะคะ แล้วก็จะมีสายชาร์จ ซึ่งตัวเครื่องจริงที่เราส่งให้ลูกค้าค่ะ ก็จะมีแท่นชาร์จตัวนี้แถมให้ไปด้วยนะคะ สำหรับชาร์จตัวเครื่อง เวลาชาร์จก็ชาร์จ สอง ชั่วโมงนะคะ ก็จะใช้งานได้ประมาณ แปด ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ จะเห็นได้ว่านี่นะคะจะมี สี่ Channel ค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ครั้งละ Channel Channel ใด Channel หนึ่งก็ได้ หรือว่าจะใช้ครบทั้ง สี่ Channel เลยก็ได้ ตัวนี้จะมีข้อดีนะคะ ตรงที่เราสามารถกระตุ้นร่างกายนะคะ ได้พร้อมๆกันในหลายๆ Channel นะคะ เช่นแขนสองข้างนะคะ ก็กระตุ้นไปพร้อมๆกันได้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะ ที่ Channel หนึ่ง เสียบสายให้สนิทแบบนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับแผ่นกระตุ้นนะคะ เสียบให้สนิทแบบนี้ ไม่ให้มีรอยต่อเลยนะคะ เราติดไปบนพื้นผิวที่เราต้องการรักษานะคะ ในตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อของการกระดกข้อมือขึ้นนะคะ เชื่อมต่อเรียบร้อย เสียบสายสนิทนะคะ นี่คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ เลือกโหมดตั้งค่านะคะ ปรับขึ้นลงนะคะ แล้วก็เลือก Channel หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ลองเปิดเครื่องค่ะ หน้าจอติดนะคะ มีสัญลักษณ์ของแบตเตอรี่ขึ้นมานะคะ ระยะเวลา L ก็คือระยะเวลาของ สอง Channel ทางด้านซ้ายนะคะ ถ้าตรงนี้ขึ้น R ก็จะเป็นระยะเวลาของ สอง Channel ทางด้านขวา อ่า ตอนนี้นะคะ เรามาดูการเลือกโหมดนะคะ ตอนนี้จะเป็นโหมด N นะคะ ของตัว TENS กดค่ะ จะดูนะคะ โหมดก็จะเปลี่ยนเป็น M เอส ดี หนึ่ง เอส ดี สอง นะคะ พอเลยมาจาก เอส ดี สอง เนี่ยจะเป็นโหมดของ EMS ค่ะ จะเป็น C แล้วก็ S นะคะ แล้วก็ A สามโหมดหลังจะเป็นของ EMS ค่ะ เรามาลองที่โหมด B ก่อนนะคะ กดตั้งค่าค่ะ ตัวที่กระพริบก็จะสามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ width คือความกว้างของลูกคลื่นสูงสุดจะอยู่ที่ สามร้อย อยู่แล้วนะคะ กด S อีกครั้งหนึ่งค่ะ Rate คือความถี่ของคลื่นค่ะ ในโหมด B นี้จะปรับไปได้ถึง ห้าจุดศูนย์ กด S อีกครั้งหนึ่งค่ะ คือระยะเวลาในการรักษาค่ะ สามารถตั้งสูงสุดได้ หกสิบ นาที หรือกดขึ้นกลายเป็น C คือ continue ไฟจะไม่หยุดจนกว่าเราจะหยุดเองนะคะ แล้วกดลดลงค่ะ ตั้งไว้ ห้าสิบ นาทีนะคะ กด S อีก เอ่อ กด Set อีกครั้งหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ ตัวรูปเวลาจะย้ายจากทางซ้ายมาอยู่ทางขวา แล้วก็ขึ้นเป็นตัว R คือการปรับเพิ่มลดระยะเวลาของ สอง Channel ทางด้านขวา อ่า แล้วก็หมดแล้วนะคะ ก็จะย้อนกลับมาที่วิดเหมือนเดิม ถ้าเราตั้งค่าเลือกโหมดที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว เราก็เพิ่มความแรงได้เลยนะคะ โดยที่เราเสียบสายอยู่ที่ Channel หนึ่ง เราก็จะกดที่รูป ปุ่ม Channel หนึ่ง ตรงนี้ แล้วก็เพิ่มระดับความแรง เราสามารถกดในเลขนั้นได้เมื่อเลขตรงนั้นกระพริบนะคะ ตอนนี้ความแรงกำลังมาแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ จะเริ่มเห็น action ของกล้ามเนื้อขึ้นแล้วนะคะ ความแรงตอนนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้น สิบเจ็ด มิลลิแอม สิบแปด มิลลิแอม นะคะ นี่ความแรงอยู่ที่ ยี่สิบ นะคะ แต่ละคนก็จะใช้ระดับความแรงที่ไม่เท่ากันนะคะ นี่ปรับลดได้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าโอเคกับความแรงระดับนี้แล้วเราก็ปล่อยให้เครื่องรันได้เลยนะคะ ไฟก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะหยุดนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะหยุดนะคะ เราก็กดเปิดนี่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดปิดเพื่อหยุดได้เลย หน้าจอก็จะดับค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูอีกครั้งนะคะ จะโชว์ให้ดูนะคะว่าสามารถใช้ Channel ใด Channel หนึ่งก็ได้หมดเลยนะคะ เรามาลองดูที่ Channel สองค่ะ เปิดเครื่องนะคะ เชื่อมต่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเรามาลองเปลี่ยนโหมดกันค่ะ เราลองไปใช้ EMS กันบ้างค่ะ ขึ้นเป็นตัว C นะคะ Pulse Width ใช้ สามร้อย เหมือนเดิมค่ะ Pulse Rate ไปได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ใช้ค่านี้เลย แล้วก็ระยะเวลานะคะ อ่า รอบนี้ขอตั้งเป็น สี่สิบ นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เพิ่มระดับความแรงได้เลยค่ะ โดยการกดไปที่ ซี เอส สอง นะคะ ตัวเลขที่ ซี เอส สอง กระพริบเราเพิ่มค่ะ กดลูกศรชี้ขึ้นเพื่อเพิ่มระดับความแรง ตัวเลขระดับความแรงก็จะค่อยๆขึ้นนะคะ กระแสไฟก็จะค่อยๆเข้าค่ะ เป็นกระแสไฟที่ใช้สำหรับกระตุ้นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ ก็ปรับลดนะคะ จะมีสอนเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต หยุดกระแสไฟก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนตัว อี เอ็ม เอส เพิ่มเติมค่ะ อันนี้ปิดเครื่องไปแล้วเปิดขึ้นมานะคะ จะเป็นหน้าจอเดิมที่เราเปิดค้างไว้นะคะ เรากดไปที่โหมดค่ะ เพื่อเปลี่ยนนะคะ จะเป็น อี เอ็ม เอส นะคะ ในโหมดของ S นะคะเรากด Set ค่ะ จะเห็นได้ว่ามันจะมีคำว่า ramp นะคะ ramp คือจังหวะการขึ้นของกระแสไฟนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ หนึ่ง หรือ สอง ก็ได้นะคะ ปรึกษาคุณหมอได้เลย แล้วกด S อีกครั้งหนึ่งค่ะ จะเป็น on on ก็คือระยะเวลาที่ไฟนะคะ จะเข้ากล้ามเนื้อ หรือเวลา ระยะเวลาที่กล้ามเนื้อเนี่ยจะมีการหดตัวนะคะ กดให้ดูอีกครั้งนะคะ อ่า ส่วน off จะเป็นระยะการพักของกล้ามเนื้อค่ะ หลักการเพิ่มความแข็งแรงก็คือ เอ่อ กระตุ้นออกแรงให้นานนะคะ แล้วก็พักให้น้อย เราอาจจะใช้แค่ หนึ่ง หรือว่า สอง วินาทีก็ได้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ย off ก็คือพักไฟอยู่ สอง วินาที เราสามารถที่จะลดเหลือ หนึ่ง วินาทีก็ได้นะคะ กดเซตอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น pulse width นะคะ แล้วก็ pulse rate เดี๋ยวเรามาลอง อ่ะ รอบนี้ channel สาม นะคะ พอใช้ channel สาม เราก็กดที่ channel สาม และเพิ่มระดับความแรงค่ะ จะมีจังหวะพักนะคะ ก็จะพักไปหนึ่งวิตามที่เราตั้งค่าไว้ ในคนที่มีปัญหาของกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือว่าการสูญเสียการทำงานของเส้นประสาทนะคะ อาจจะใช้ความแรงที่มากกว่าในคลิปวิดีโอนะคะ ในคลิปก็คือความแรงอยู่ที่ สิบแปด นะคะ กระตุ้น หก วินาที และพัก หนึ่ง วินาทีค่ะ ไฟก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้เป็นปกติค่ะ ถ้าต้องการกดหยุด ต้องการหยุดกระแสไฟนะคะ ก็กดปิดเครื่องได้เลย ถ้ามีคำถามสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อได้ทุกช่องทางนะคะ ที่หน้ากล่องจะมีสติกเกอร์ของร้านติดอยู่นะคะ มี คิว อาร์ Code ของเว็บไซต์ด้วย